ฐิสา วริฏฐิสาหลังลุ้นรีเทิร์นอดีตคนรัก ฐิสา วริฏฐิสานางเอกช่อง7ที่มีผลงานการแสดงมากมาย โดยล่าสุดฐิสาได้กลับมาคู่กับคู่จิ้นอย่างมิกทองระยะอีกครั้ง ในละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจอีกทั้งได้ประชันกับอีกหนึ่งนางเอกน้องใหม่เจนนี่ชยิสราฐิสาได้เปิดใจเรื่องสัญญาช่อง7โดยเผยว่ายังมีสัญญาอยู่เซ็นสัญญาไปสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่หมดเร็วๆนี้แน่นอน ส่วนเรื่องสัญญาใหม่ยังไม่ได้คุย แต่มีคุยเรื่องบทว่าอยากรับบทประมาณไหนตอนนี้รับละครไปแล้ว2เรื่อง เรื่องแรกเล่นคู่กับเมฆทองระยะ คือสายเลือดสองหัวใจ ส่วนอีกเรื่องยังบอกไม่ได้ ยอมรับมีใจหายที่นางเอกรุ่นเดียวกันออกไปเยอะ แต่ก็เคารพการตัดสินใจ ส่วนกระแสที่ว่าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแทน ยังไม่คิดขนาดนั้น ไม่กดดันอะไรถ้ามีงาน ก็ทำให้ดีที่สุด ตามที่ได้รับมอบหมายถามว่ามีช่องอื่นทาบทามมาบ้างไหม ตอบตรงๆว่ามีบ้าง แต่เราก็บอกเขาว่ายังมีสัญญาอยู่ตอนนี้แฮปปี้กับช่อง7 confirm ว่า2เรื่องที่รับ เป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนอีกหนึ่งหนุ่มที่ถูกจับตามองครั้งนี้ คือมิกทองระยะที่ไปร่วมงานด้วย ก็มีไปกันหลายคนเนาะทำไมจับตามองคนเดียว เห็นเขาเอาดอกไม้ไปให้ คือมิกเราก็ให้เขามาเป็นแขกรับเชิญน่ะแหละ เราก็รู้ว่าเขามาอยู่แล้วแต่ดอกไม้อันนั้นไม่รู้จริงๆ ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันมีพิเศษมากกว่าเพื่อนไหมไม่ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะคืองานวัน meeting จริงๆเราก็ไปถามหลายคนแต่ด้วยคิวและเราก็ไม่อยากรบกวนคนที่มีงานอยู่ อย่างมิกเขาก็เต็มใจมาช่วย และวันนั้นเขาก็ไม่ได้มีงานพอดี เห็นมีช็อตที่มิกขอเป็นแฟนด้วยใช่ไหม เขาแซวให้แฟนคลับกรี๊ดกร๊าดเฉยๆเราก็ทำหน้ามองบนสายไม่ได้อะไร ล่าสุดแฟนๆฮือฮาเมื่อหนุ่มกันได้แชร์เพลงใหม่ของตัวเอง ไปให้อดีตแฟนเก่าฐิสาช่วยโปรโมทจนหลายคนสงสัยความสัมพันธ์มีรีเทิร์นหรือไม่ความจริงเพิ่งได้กลับมาคุยกับฐิสาใหม่เมื่อ 1-2 อาทิตย์นี้เอง หลังห่างหายไม่ได้คุยกันมานานมาก แต่คุยกันในฐานะเพื่อนเท่านั้น ต้นเหตุที่ได้กลับมาคุยก็เพราะดูซีรีส์เกาหลีเรื่อง Hometown Cha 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 และเห็นว่านางเอกอย่างชินมินอา ยิ้มสวยดีเห็นแล้วนึกถึงฐิสา เลยแคปและส่งไลน์ไปบอกว่ายิ้มสวยเหมือนเธอเลย และต่อมาเลยได้คุยกันเพราะฐิสาชอบดูซีรีส์อยู่แล้ว ส่วนเรื่องฐิสาแชร์เพลงโปรโมทให้นั้นยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแชร์ไปให้ โดยแชร์ไปให้เพื่อนๆในวงการหลายคน รวมทั้งฐิสาด้วย ฐิสาถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มักมีผลงานให้ติดตามชมเสมอค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ